รายงานตัวกับ Facebook นะคะ สวัสดี เอ ไอ เนาะ คุณไม้เปิดบ้านสิบโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ รายงานตัวกับ Facebook นะคะ สวัสดี เอ ไอ เนาะ คุณไม้เปิดบ้านสิบโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ รายงานตัวกับ Facebook นะคะ สวัสดี เอ ไอ เนาะ คุณไม้เปิดบ้านสิบโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ ว่าเขามีเมฆเนาะ มีเมฆมาบัง อ๋อบ่มันมาเห็นเหม็นหรอก มีฝนนะคะเนาะ แดดก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีฝนนะคะเนาะ แดดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีฝนนะคะเนาะ แดดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่ารายงานตัวกับ Facebook นะคะสวัสดี เอ ไอ เนาะ คุณไม้เปิดบ้านสิบโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเพื่อนๆ creator ทุกท่านเลยเนาะคะเนาะ ไม่ใช่ไม่เห็นเม้นบ่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีฝนนะคะเนาะ แดดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่า ทักทายกันได้นะคะ วันนี้ก็อากาศดีค่ะมันไม่แดดมากเนาะ ไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ไม่มีฝนนะคะเนาะ แดดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่า ว่าเขามี เมฆเนาะมีเมฆมาบัง อ๋อบ่แม่นบ่เห็นเม่นบ่ หกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเพื่อนๆ creator ทุกท่านเลยเนาะคะเนาะ อ่า ทักทายกันได้นะคะ อ่าวันนี้ก็อากาศดีค่ะ มันไม่แดดมากเนาะ ไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ ไม่ อ๋อบ่แม่นบ่เห็นเหม็นบ่